เล่นกับใครไม่เล่น เบนซ์ เรซซิ่ง เดือดโร่ขึ้นโรงพัก แจ้งความเรื่องนี้ พอขึ้นโรงพัก แจ้งความเรื่องนี้ เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 8 พฤศจิกายน ที่สน.สุทธิสาร นายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังมีเฟซบุ๊กใช้ชื่อว่าเบนซ์ เรซซิ่ง กว่า 9 account โพสต์รูปภาพของตัวเอง สลิปโอนเงิน แล้วแปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์ พร้อมกับข้อความชักชวนเล่นพนันออนไลน์ เบนซ์ เรซซิ่งกล่าวว่า วันนี้เดินทางมาแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพราะถูกมือดีนำรูปภาพไปสร้างเฟซบุ๊กปลอม โดยใช้ชื่อว่าเบนซ์ เรซซิ่ง กว่า 9 account ซึ่งเฟซบุ๊กส่วนตัวจริงๆ ใช้ชื่อจริงและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้เฟซปลอมดังกล่าว ยังก๊อปรูปอื่นๆในเฟซบุ๊กส่วนตัว ไปโพสต์หลักฐานสลิปโอนเงิน พร้อมข้อความชักชวนเล่นพนันออนไลน์อีกด้วย การกระทำดังกล่าวทำให้ผมเสียชื่อเสียง เพราะมีคนมาต่อว่าเพิ่งจะออกจากคุกก็เอาแล้วหรอ เลยอยากมาลงบันทึกประจำวัน เพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่ใช่ตัวเอง เบนซ์ เรซซิ่งกล่าว